ความเหงานี่มันเป็นขั้วบวกขั้วลบนะ <laughs> มันคือเร่าราน
หนุ่มสาวได้มาพบ คือดาวราน
ก็เลยต้องซื้อกินนิดนึง
อ๋อ
มันเหงาอะฮะแม่ไม้ลูกสี่
อ่ะ อ่ะแต่ถ้าโสดก็ซื้อกินได้นะ
ไม่ผิดฮะ
เอ้ยหรือไม่ได้มันผิดกฎหมายหรือเปล่า
อุ้ยผิดครับ <laughs> ขอโทษ
<laughs> ค่ะ
ซื้อกิน
เออ
มีหนุ่มมาบริการแต่เหมือนเอางูเห่าเข้าบ้านฮะปรากฏเอาของไปแล้วขู่จะฆ่าด้วย
อืม โอ้ยน่ากลัวนะอืม
อ่ะไปดูคลิปนี้ครับ
ฮัลโหลที่รัก พร้อมหรือยังมือนี่ หามึงลี่ดีไป แกให้ความสบายใจผัวสำนีให้บ่ได้แม่นบ่ เลือกที่จะเอามันแม่นบ่ ก็ได้เด้ เดี๋ยวเราค่อยคุยกันเนาะ
ผู้หญิงเนี่ยเอาคลิปที่ฝ่ายชายถือมีดมาขู่เหมือนจะจะมาขู่ทำร้ายเธอเนี่ยฮะไปแจ้งความที่สภ.บ้านดุงอุดรนะครับเธอบอกคนนี้เธอซื้อบริการทางเพศมา
อืม
เจอขโมยของทั้งโทรศัพท์ทั้งแหวนทองแล้วขู่ฆ่าเคยไปฆ่าหมาเธอด้วยเธอก็กลัวสิครับ
อืม ค่ะ
เธอบอกเธอเป็นแม่ไม้แม่เลี้ยงเดี่ยวมีลูกอยู่สี่คนนะฮะไปทำทัวร์ที่พ่อปู่ศรีสุโธนาคราชที่คำชะโนดจนมีเงินมีทอง
ค่ะ อืม
ดูแลครอบครัวได้สบายแต่ขี้เหงา
อ๋อ
เออก็เลยเปย์เงินเด็กๆอ่ะมานอนด้วยเลี้ยงไว้หลายคน
ค่ะ
สามร้อยห้าร้อยพันหนึ่งแล้วแต่ซื้อของให้ด้วย
โอ
จ้นเจอในคนนี้ชื่อนายสราวุธหรือว่านายเลข
ค่ะ
ผ่านทางแอปหาคู่ก็เรียกมาใช้บริการแรกๆก็ดีอ่อนอ้อนมีความสัมพันธ์ดี
อืมอืมอืม
พาเข้าบ้านสุดท้ายเหมือนพางูเห่าฮะ
ค่ะถือว่าแบบนี้ใช่ไหม
ขโม ขโมยของไปไง
อืม
แล้วก็มาข่มขู่เธอหนักเข้าเธอบอกทนไม่ไหวจริงๆนะครับ
ค่ะก็เลยมาร้องเรียนกันแบบนี้ใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะแต่อย่างที่บอกสม่ำเสมอค่ะคุณผู้ชมฟังความต้องฟังสองด้านไงนักข่าวของเราก็ขึ้นไปที่โรงพักเลยค่ะไปที่สภ.บ้านดุงปรากฏว่าไปเจอคุณบุ๋มกับนายเลขพอดีเลย
โอ้
กำลังเถียงกันเดือดเลยค่ะต่อหน้าตำรวจกลางโรงพักค่ะคือฝ่ายชายอะเถียงเลยนะบอกว่าเฮ้ยกูไม่ได้ขายนะ
อืม
คุณเป็นผัวกูเป็นผัวมึงนะ
อ้าวตกลงเป็นผัวเมียกันอ่ะ
เป็นผัวนะแต่งงานถูกต้องด้วยนะ
ไม่ใช่เด็กออฟเด็กอะไร
ไม่ใช่เด็กออฟอ่ะฟังหน่อยค่ะ
โอ้ไอ้เพื่อน ว่าให้ความสบายใจเธอให้เขาไม่ได้ให้เธอ
อ๋อเพื่อนทุกคนต้องมีเพื่อนทุกคนต้องมีเพื่อนผู้หญิงผู้ชายอยู่แล้ว
โอ้ยก็มีก็ยังเนาะแต่อันนี้มันเกินไงนึกออกไหมถามว่า
โอ้มีอยู่แล้วพูดว่า
คนเป็นผัวห่วงเมียได้ไหม
ไม่ได้เกี่ยวกันเลย
โอ้ยอย่าห่วงมันห่วงน้องหนูมันห่วงอะไรวะ
อะไรคือผัว ผัวขี่มอเตอร์ไซค์สูบยาบ้าป่ะคะ
เนี่ยห่วง เกี่ยห่วงมึงยังไงกูผัวมึงคือเรามึงยังมั่วเกี่ย
ไม่ใช่ค่ะไม่รับค่ะบ้าหรือเปล่าค่ะสูบยาบ้าทุกวันใครจะเอา
อืม อืมอย่าอย่ามาหัวเต้ากูถึงกูมึงมารับตอนไหนตอนนี้นะกูก็เคยเป็นนะ เคยแต่งงานกับมึง
แหมเวลามันไม่รักกันเนี่ยมันก็แฉกันไปแฉกันมานะคะคุณผู้ชมคะก็เถียงกันดุเดือดระหว่างในเลขกับนางสาวบุ๋มคนนี้นะคะซึ่งตัวของเลขก็คือสราวุธบอกว่าเขาไม่ได้เป็นเด็กออฟไม่ได้เป็นเด็กเอ็นไม่ได้ขายบริการทางเพศและไม่ได้ลักทรัพย์ไม่ได้ขู่ฆ่านะ
แต่งงานนี่
ผมแต่งงานผมมีภาพถ่ายมายืนยันและการแต่งงานครั้งนี้เนี่ยนะตัวของคุณบุ๋มเนี่ย เป็นฝ่ายยกขบวนขันหมากมาสู่ขอคุณเลขถึงบ้านเลยนะ
เอางั้นเลยเหรอ
มีสินสอดทองมั่นจัดหนักค่ะเงินสดหนึ่งแสนทองอีกยี่สิบห้าบาทแต่งงานกันไปเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมาเฮ้ยนี่วันที่เท่าไหร่เดี๋ยวเขาเลิกกันแล้วเหรอ
เออ
เร็วเหลือเกิน
วันที่สิบ สิบเองเนี่ย
วันที่สิบที่ต้องเลิกเร็วแบบนี้เพราะอะไรฝ่ายชายบอกว่าก็แต่งงานกันไปเป็นผัวเมียเป็นตัวตนแต่ว่าบุ๋มเนี่ยไม่เลิกเปย์ผู้ชายที่อยู่ในสังกัดสักที
อ๋อ
เที่ยวหนักเหมือนเดิมไปเล่นหูเล่นตากับเพื่อนของเขาอีกก็ทนไม่ไหวเขาเลยประชดไปยึดโทรศัพท์มือถือของฝ่ายหญิงจะได้ไม่ต้องไปติดต่อผู้ชายคนไหนเขาไม่ได้ขโมยนะ
ฮะ อืม
ส่วนเมื่อกี้ตัวคุณบุ๋มเขาแฉไงเสพยาบ้าเสพยาบ้าอย่างเงี้ยเขายอมรับเขาเสพจริงแต่เสพมาเนี่ยสองสัปดาห์แล้วและผมไม่เคยทำร้ายฝ่ายหญิงเลยสักครั้งเดียว
ครับ
ตัวของคุณบุ๋มบอกว่าก็ไม่เคยคิดจริงจังกับผู้ชายคนนี้ที่ผ่านมาจ่ายค่าตัวให้ตลอดทุกครั้งที่เจอกันฉันมีสลิปการโอนเงินเป็นหลักฐานฝ่ายชายเข้าใจไปเองว่าแบบนี้คือผัวเมียไม่ใช่นะเพราะว่าทุกวันนี้ฉันยังมีหนุ่มๆที่อยู่ในสังกัดที่ฉันต้องส่งเสียเลี้ยงดูอีกหลายคน
อืม
เนี่ยตัวของคุณบุ๋มอ้างแบบนี้เพื่อความสบายใจของครอบครัวไม่อยากจะมองให้มองว่าผู้ชายคนนี้ไม่ดีเพราะว่าต้องเข้าออกบ้านเป็นประจำก็เลยตัดสินใจให้แต่งงานกัน
ครับ
เพราะรู้ดีว่าฝ่ายชายก็ติดยาด้วยก็อยากจะให้โอกาสเขาอะไรแบบนี้อะค่ะคุณผู้ชมแต่ถึงขั้นที่จะมาเอาทรัพย์สินเขาไปมาขู่ฆ่าเขาแบบนี้เขาไม่ยอมเขาก็ต้องแจ้งความเพื่อความปลอดภัยของชีวิตเขาเนี่ยแหละค่ะ
อืม ครับ
อืม
คู่กันไหมอยากเป็นคู่กันไหมตอนนี้
ไม่ค่ะไม่ค่ะหนูไม่เอาค่ะ
อยากจะเลิกกันใช่ไหม
ใช่หนูมาแจ้งความเพราะหนูอยากเลิกค่ะอยากหมดความสัมพันธ์ค่ะ
อ่า อ่าแล้ว อืม
อยากเลิกก็เลิกก็บ่ได้ใช่ปัญหาก็จบไป
อันตรายค่ะอย่าคิดว่าจะมาขู่ผู้หญิงได้ตลอดเวลา
บอกโอ้บอกเห็นว่าคันว่าเออจบก็อยากจบแบบนี้ยืนยันแสดงความ
ถ้าไม่มาแจ้งความนี่อันตรายเลยพี่ไม่มีใครคุ้มครองเลยค่ะพี่เพราะว่ามันบอกว่ามันเก่งมากค่ะพี่ตำรวจนายไหนก็เอามันไม่อยู่ค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้เขาไม่เอาแล้วนะคะเขาไม่เป็นผัวเป็นเมียกันแล้วนะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าเบื้องต้นตำรวจก็ต้องลงข้อตกลงกันละค่ะว่าทั้งสองฝ่ายจะไม่เกี่ยวข้องกันอีกส่วนประเด็นที่ฝ่ายชายติดยาเสพติดอ่าบอกว่าเสพมาเมื่อสองอาทิตย์วันนี้จะขอตรวจฉี่หน่อยนะถ้าเสพเมื่อสองอาทิตย์จริงๆก็คงจะไม่ม่วงละ
ครับ อืม
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด